พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของโควิด สิบเก้า ครับณวันนี้เนี่ยหลายคนก็ยังกังวลแล้วก็ยังกลัวนะ
อืม
โดยเฉพาะในจุดไหนที่มีผู้คนเยอะๆหรือมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ
ทำมาหากินก็ต้องทำครับ ความเสี่ยงก็ต้องเสี่ยง กลัวก็กลัว
ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูชายคนนี้ครับ เขามีอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล เขาแก้ไขปัญหาความเสี่ยงที่เขากังวลอย่างไร ไปชมภาพนี้ครับ นี่ครับ
อืม
คนเยอะนักเหรอ
ชุดนี้เลย
กลัวใช่ไหม
ค่ะ
กังวลใช่ไหม
อืม
นี่เต็มที่เลย
ค่ะ
สวมชุด PPE ใส่เฟสชิลด์สวมหน้ากาก แล้วก็ขายสลากกินแบ่งขายลอตเตอรี่ครับ
ค่ะ
save ตัวเองครับ
อืม
คืองานก็ต้องทำอ่ะ อาชีพก็ต้องทำก็ต้องทำมาหากิน แต่ถ้าในเมื่อมีความเสี่ยง หรือตัวเราเองมีความกังวลนะครับ ก็ต้องแบบนี้ครับ ก็ต้องดูแลตัวเอง ชายคนนี้สวมชุด PPE พร้อมด้วยหน้ากากอนามัยสองชั้นนะครับ ทับด้วยเฟสชิลด์อีกชั้นหนึ่ง แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ระหว่างที่เดินขายสลากอยู่ย่านเยาวราชครับทำเอาหลายคนตกอกตกใจในแว็บแรกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับ
ค่ะ
ชื่นชมในความพยายามดูแลตัวเองกับอาชีพนี้เพราะเป็นหนึ่งอาชีพ
อืม
เจอคนเยอะยังไม่เท่าไหร่ ไม่เท่ากับการสัมผัสเยอะนะครับ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลมันมีการสัมผัสอะนะไหนถ้าผมไปซื้อเนี่ยกว่าจะลูดเลขจากข้างบนลงมาไล่เลียง
ค่ะ อืม ไล่ลงมาใช้นิ้วไล่ไปอีก
เออ การสัมผัสมันเยอะเจอคนเยอะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
มีความเสี่ยงนะครับ ทุกคนชื่นชมว่านี่คือการดูแลตัวเอง ชายคนนี้ชื่อว่าคุณเปิ้ลครับ คุณเปิ้ลบอกว่าตั้งใจใส่ชุด PPE ออกมาขายสลาก เพราะว่าต้องการ save ตัวเองให้มากที่สุดครับ เพื่อไม่ให้ครอบครัวเดือดร้อนไปด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แม้จะมีค่าใช้จ่ายรายวันเพิ่มขึ้นนะครับ จากการต้องไปซื้อชุดมาใส่ แต่ก็ยังดีกว่า ถ้าหากเกิดการติดเชื้อขึ้นมา
การที่ใส่ชุดแบบนี้มันขายดีขึ้นกว่าเดิมไหมพี่
มันก็ไม่ใช่ มันเหมือนจะดีแต่ก็มันอยู่ที่การสื่อสารคำพูด
สามนะ
มันไม่ได้อยู่ที่การเรื่องชุดเรื่องอะไรบางคนใส่ชุดแบบแปลกๆเขายังไม่สนใจมันอยู่ที่คำพูด
อืมพี่มีอาชีพเดียวไหมคะเนี่ย
อาชีพนี้ก็ไม่ให้ลอตเตอรี่ตลอดก็คือมารับจ็อบเป็นงานแบบพวกเหมือนซีตายแล้วแต่เราอยากจะทำงานอะไรที่ได้ตังค์เยอะ
อ่าฮะ
พูดง่ายๆแบบอะไรก็ได้ที่มีเงินและได้ตังค์ก็จะทำ
อืม
ลอตเตอรี่ก็เหมือนจะดีแต่ก็มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่แบบเหมือนงานหมุนไปหมุนมาว่าหากำไรชีวิตไป
มีมีใครไปบอกพี่เปิ้ลหน่อยไหม
เอ๊
ค่ะ
ครับ
ว่าที่อาจจะทำให้ยอดขายไม่เป็นเท่าเดิมเนี่ยเพราะไอ้แมสตัวนี้แหละที่ทำให้คนชื่อตกใจหรือเปล่า
อืม ทำไมเหรอ เห็น เห็นครั้งแรกแล้วตกใจเหรอ
เออเห็นแล้วตกใจเหมือนกันนะ
ตกใจแมส
เออ
เออแต่ผมสงสัยว่า เอ๊ะทำไม
ค่ะ
คุณเปิ้ลบอกว่ายังไม่ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นี่สาเหตุ
อืม
เพราะว่าแกไม่ไปฉีดเอง เพราะกังวลความเสี่ยงหรือว่ายังไงเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวต้องต้องตรวจสอบหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าในกรุงเทพเนี่ย น่าจะฉีดกัน เข็มสองนี่ก็น่าจะเยอะแล้วนะนะครับแล้วเดี๋ยวธันวามกรานี่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าบูสเตอร์
เกินเจ็ดสิบแล้วใช่ ค่ะ อืม
จะเริ่มกันแล้วด้วยนะครับก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้รับวัคซีนหรือมีติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสลากแล้วไปดูราคาสลากหน่อยครับถ้างวดที่แล้วจำกันได้เรานำเสนอเรื่องของราคาสลากแพงถูกไหมครับ
ค่ะ
รับมาเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่พอพอวันท้ายๆเนี่ยผมเช็คดูเนี่ยเก้าสิบห้าบาทก็มีนะ
อืม
อืม
งวดที่แล้วนะฮะต้นทุนที่ที่รายย่อยเขาได้มาเนี่ยนะครับราคาสลากหลังจากที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเสนอขายสลากกินแบ่งรัฐบาลล่าสุดเฉลี่ยใบละเก้าสิบเอ็ดบาทครับส่วนเลขสวยฮะ เลขเด็ดเลขสวยปลายปีคิดว่าเท่าไหร่ ตามรายงานบอกหนึ่งร้อยหกสิบบาท ห
ร้อยหกสิบ
หนึ่งร้อยหกสิบ บาทตัวเลขนี้สูงเป็นประวัติการเลยนะครับ
อืม
โอ้โหอะไรมันจะไปไกลขนาดนั้น กรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลยอมรับว่าสำนักงานสลากไม่สามารถแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาได้
ค่ะ
ด้วยเครื่องมือที่มีอยู่ และขบวนการค้าส่งสลากยังคงสามารถรวบรวมสลากได้ ส่งผลให้ราคาสลากในท้องตลาดเฉลี่ยใบละหนึ่งร้อยบาท
อืม
อันนี้โดยเฉลี่ยนะครับหนึ่งร้อยบาทแต่อย่างที่บอกปรากฏว่ามีข้อมูลที่มีการตรวจสอบกันมามีรายงานเข้ามาเนี่ยถ้าเลขสวยเลขเด็ดหนึ่งร้อยหกสิบบาท
อืม
โอ้โหเห็นราคานี้ตกใจเหมือนกันนะครับ สำนักงานสลากจึงเตรียมแผนการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ครับโดยจำหน่ายสลากผ่านระบบออนไลน์บนโมบายแอปพลิเคชันควบคู่กับการจำหน่ายสลากแบบใบครับโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษารายละเอียดและความเหมาะสมซึ่งถ้าหากว่าสามารถจำหน่ายผ่านระบบออนไลน์ได้ประชาชนก็สามารถซื้อสลากครับ สองตัวสามตัวชุดเดียวกันได้เนี่ยสิบถึงยี่สิบครั้งช่วยตัดคนกลางรวบชุดสลากออกไปเลยครับลดภาระต้นทุนของผู้ค้าสลากด้วยที่ไม่สามารถจำหน่ายสลากเลขไม่สวยและหากถูกรางวัลในชุดดังกล่าวก็จะถูกเฉลี่ยเงินรางวัลที่ตามกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับเงินรางวัลที่จะจ่ายได้ก็คือไม่เกินร้อยละหกสิบของรายได้จากการจำหน่ายสลากแต่ทั้งหมดนี้อยู่ในขั้นตอนการศึกษาอยู่นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดอะไรออกมาอย่างไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราคงจะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้นว่าไอ้ชุดที่ว่าสองตัวสามตัวเนี่ยเขาจะขายกันยังไงนะฮะ
จริงๆการศึกษานี่มันมีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเรื่องนี้นะฮะเอาอาจจะไปดูการศึกษาเรื่องเก่าก็ได้ที่เคยศึกษาไว้นะกองสลาก
อืม ครับ
มีเยอะเหลือเกินนะครับตั้งแต่การออกหวยออนไลน์ในอดีตที่ผ่านมา
อืม คือพยายามมาเยอะนะฮะ
แนวทางแบบนี้เลยฮะ
ใช่พยายามแก้ไขปัญหาราคาสลากแพงมาเยอะนะครับแต่ณวันนี้ก็ยังเจออยู่ก็ต้องยอมรับ เนื่องจากว่าตอนนี้ครับเตรียมที่จะเปิดประชาพิจารณ์แนวทางการแก้ไขสลากเกินราคาใหม่ เขาบอกว่าการทำประชาพิจารณ์น่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยภายในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับถ้าหากผู้บริโภคนะครับผู้ซื้อสลากส่วนใหญ่สนับสนุนก็จะนำเสนอรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรี และก็คณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อประมูลจัดซื้อจัดจ้างทางเทคนิคขึ้นทะเบียนผู้ค้าสลากผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็คาดว่าจะสามารถดำเนินการจำหน่ายได้ในปลายปีหกห้าครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราจึงจะต้องเปิดทางเลือกว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ประชาชนซื้อได้เองโดยตรง และเมื่อประชาชนซื้อได้เองโดยตรง คนขายจะยอมรับระบบนี้ และจะลดราคาขายเพื่อความเป็นธรรมกับประชาชน แต่ระบบนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้โอกาสในการดำเนินการ ดังนั้นเราจึงขอโอกาสจากสังคมว่าให้เราดำเนินการ และเราเชื่อว่าจะแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาได้ ตอนนี้ถือว่าถ้าคะแนนเต็มสิบเราคงจะต้องยอมรับว่า เราคงทำได้ประมาณสามเต็มสิบนะครับ เพราะว่าเรามีสลากแปดสิบบาท แต่มันมีน้อยที่ประชาชนจะเห็น บางทีคนขายรับสลากจากเราตรง แต่ก็บอกว่ารับมาแพง แล้วเขาก็ขาย เก้าสิบ ร้อยหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่เราดูแลไม่ได้ด้วยระบบนี้ก็
ซึ่งอาจารย์ธนวัฒน์ก็เพิ่มเติมนะครับอาจารย์ธนวัฒน์ท่านเป็นโฆษกของคณะกรรมการกองสลากนะครับท่านบอกว่ากระบวนการขึ้นทะเบียนผู้ค้าสลากผ่านระบบออนไลน์เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นส่วนบริษัทแพลตฟอร์มออนไลน์ที่จำหน่ายสลากปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับก็เตรียมที่จะทำหนังสือถึงหน่วยงานรัฐแล้วก็รัฐวิสาหกิจให้ยกเลิกการสนับสนุนซื้อโฆษณาแพลตฟอร์มดังกล่าวเนื่องจากว่าเป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้แล้วสำนักงานสลากจะยังคงเดินหน้าขยายโครงการผู้ค้าสลากซื่อสัตย์แปดสิบบาทอำเภอละหนึ่งแห่งทั่วประเทศครับเพื่อให้เป็นทางเลือกกับประชาชนรวมทั้งติดตามตรวจสอบการขายช่วงด้วยนะครับเพื่อตัดโควต้าตลอดชีพจากปัจจุบันที่มีการตัดสิทธิ์ไปแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่น รายด้วยกัน